สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยที่สาม การคูณ การหารนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการคูณ คุณครูผู้สอน คุณครูสุวนันท์บุญมากนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ เราจะเริ่มเรียนกันที่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกากันนะคะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ของเราจะใช้สมุดนะคะ ก็คือวันนี้เราจะไม่ใช้แบบฝึกหัด ดังนั้นให้นักเรียนเตรียมสมุดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการคูณ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนมากกว่าสี่หลักนะคะ นักเรียนพิจารณา สามคูณหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบห้า การคูณหนึ่งหลักนะคะ ก็คือยกตัวอย่างก็คือสาม กับจำนวนมากกว่าสี่หลักในที่นี้ก็คือ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบห้า นะคะ ความหมายมันก็คือ หมายความว่า หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบห้า บวกกันสามครั้งนั่นเองนะคะ บางคนบอกว่าเราบวกกันก็ได้หนิไม่มีอะไรที่ยากเลย แต่ว่าเรามีการคูณเพื่อใช้สำหรับความรวดเร็วในการได้คำตอบนั่นเองนะคะ เราพิจารณา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คูณห้า นะคะ ความหมายของมันก็คือการที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บวกกันทั้งหมด ห้า ครั้งนั่นเองนะคะ ถ้าเราบวกกัน ห้า ครั้ง คำตอบได้มาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเสียเวลา ดังนั้นถ้าเราใช้การคูณก็จะสามารถประหยัดเวลาได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นจึงนิยมใช้การคูณในจำนวนที่มีตัวเลขมากนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ การคูณเลขหนึ่งหลักกับจำนวนหลายหลักนะคะ หาผลคูณของ สามคูณหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบห้า นะคะ วิธีทำนักเรียนก็ตั้งหลักนะคะ โดยที่หลักหน่วยตรงหลักหน่วยนะคะ หลักสิบตรงหลักสิบ ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าตัวคูณมีแค่หลักหน่วยก็ตั้งให้ตรงกับหลักหน่วยนั่นเองนะคะ โดยการคูณเราจะเริ่มคูณจากข้างหลังนั่นก็คือเริ่มคูณจากหลักหน่วยนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มคูณกันเลย เริ่มจาก สามคูณห้า เป็น สิบห้า นักเรียนก็ใส่ ห้า ทด หนึ่ง นะคะ ถัดไป สามคูณเจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด รวมกับตัวทด หนึ่ง เป็น ยี่สิบสอง นะคะ ใส่ สอง ทด สอง นะคะ นักเรียนหลายคนอาจจะคุ้นชินกับการบวกนะคะ ส่วนใหญ่การบวกตัวเลขของเราจะไม่เยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการทดหนึ่ง ดังนั้นการคูณตัวเลขของเราจะมากขึ้นนะคะ ถัดไป สามคูณศูนย์ก็ได้ ศูนย์ รวมกับตัวทดสองนะคะ ศูนย์บวกสองก็เป็นสอง ดังนั้นการคูณไม่ว่าจำนวนใดจะคูณด้วยศูนย์นะคะ ก็เท่ากับศูนย์ เช่น สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สิบคูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งร้อยคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ หนึ่งพันคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ หนึ่งล้านคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ อะไรก็ตามที่คูณด้วยศูนย์ก็จะได้ศูนย์นั่นเองนะคะ ถัดไป สามคูณหนึ่งเป็นสาม ถัดไปนะคะ สามคูณหกเป็นสิบแปด นักเรียนก็ใส่ สิบแปด ลงไปได้เลย เพราะไม่มีตัวทดนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราในข้อนี้ก็จะเป็น หนึ่งแสน แปดหมื่นสามพัน สองร้อย ยี่สิบห้า นะคะ เวลาตอบให้นักเรียนตอบเป็นตัวเลขไทย สำหรับการขีดเส้นนะคะ นักเรียนหลายคนไม่ค่อยขีดเส้นใต้ ดังนั้นสำหรับการคูณเราจะขีดเส้นใต้ตรงที่เป็น ตัวคูณนะคะ ตรงนี้หนึ่งเส้น นะคะ ตรงนี้หนึ่งเส้น แล้วก็บรรทัดสุดท้ายที่เป็นคำตอบเราจะขีดทั้งหมดสองเส้นนั่นเองนะคะ นักเรียนต้องฝึกทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูตัวอย่างหาผลคูณของ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าร้อยสิบสอง คูณห้านะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ตั้งหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มคูณกันได้เลย การคูณก็จะเริ่มที่หลักหน่วยหรือว่าข้างหลังก่อนนั่นเองนะคะ ห้าคูณสองเป็นสิบ นักเรียนก็ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง ถัดมา ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า รวมกับตัวทดหนึ่งก็เป็นหกนะคะ ถัดไป ห้าคูณเก้าเป็นสี่สิบห้า นักเรียนก็ต้องใส่ห้า สี่สิบห้าก็ต้องทดสี่ ถัดไปนะคะ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ บวกกับสี่ก็ได้สี่นะคะ เพราะเรารวมตัวทดไปด้วย ถัดไปนะคะ ห้าคูณหก ห้า หกเป็นสามสิบ ก็ใส่ศูนย์ทดสาม สุดท้ายนะคะ ห้าคูณเจ็ดเป็นสามสิบห้า รวมกับตัวทดสามก็เป็นสามสิบแปดนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบได้เป็น สามล้านแปดแสนสี่พันห้าร้อยหกสิบนะคะ เวลาตอบให้ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ ครูอาจจะเขียนไม่สวยนะคะ นักเรียนก็พยายามฝึกตัวเองนะคะ ให้สวยยิ่งขึ้นไปนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการคูณเลขหนึ่งหลักกับเลขหลายหลักนั่นเองนะคะ สำหรับการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักนั่นเองนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนการคูณหนึ่งหลักกับจำนวนมาก กับจำนวน หลายหลัก รอบนี้นะคะ เราก็จะเรียนหัวข้อนี้เราก็จะเรียนการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักนั่นเองนะคะ เราพิจารณาการหาผลคูณของ สิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็หมายความว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวกกัน สิบ ครั้งนั่นเองนะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หรือว่าดังนั้น สิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตที่เป็น สิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ จะสังเกตเห็นว่า มีศูนย์หนึ่งตัวนะคะ นักเรียนก็ใส่ศูนย์เติมไปได้เลย หรือว่าอาจจะเป็น สิบ คูณ หนึ่งพัน ห้า สิบ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คำตอบก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะ จำนวนใดที่คูณกับ สิบ นะคะ นักเรียนสามารถนำศูนย์มาเติมต่อท้ายด้านหลังได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนั่นเอง ถัดไปนะคะ เรามาหาผลคูณของเลขสองหลักกับ จำนวนกับเลขที่มากกว่าสองหลักนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อนี้ ห้าสิบสี่ คูณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก เราก็ตั้งหลักให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ เวลาการคูณเลขสองหลักนั่นเองนะคะ นักเรียนจะต้องคูณที่เป็นหลักหน่วย ทั้งหมดก่อน พอคูณทั้งหมดเสร็จแล้วถึงค่อยมาคูณหลักสิบนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มคูณกันได้เลย เราจะเริ่มคูณที่หลักหน่วยกันก่อน หลักหน่วยในที่นี้ก็คือ สี่ นั่นเองนะคะ เริ่มที่ สี่ คูณ หก เป็น ยี่สิบสี่ นักเรียนก็ใส่ สี่ ทด สอง ถัดไป สี่ คูณ เจ็ด เป็น ยี่สิบแปด รวมกับตัวทด สอง ก็เป็น สามสิบ ใส่ ศูนย์ ทด สาม ถัดไปนะคะ สี่ คูณ สอง เป็น แปด บวกกับ สาม ก็เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด หนึ่ง ต่อมานะคะ สี่ คูณ หนึ่ง เป็น สี่ รวมกับตัวทด หนึ่ง ก็เป็น ห้า ดังนั้นเราคูณหลักหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราเริ่มที่มาคูณที่หลักสิบ ดังนั้นการคูณที่หลักสิบนะคะ เราคูณที่หลักสิบเราก็ต้องตั้งตรงให้หลักสิบก่อนนะคะ เรามาเริ่มเลย ห้าคูณหกเป็น สามสิบ ตัวเลขที่เราคูณหลักไหนเราก็ต้องใส่ตัวเลขให้ตรงหลักนั้นนะคะ ห้า หกเป็น สามสิบ เราก็ใส่ศูนย์ ทด สาม เพราะเราคูณที่หลักสิบเราก็ต้องตั้งให้ตรงหลักสิบนะคะ ตรงให้ตรงหลักสิบ ถัดไป ห้าคูณเจ็ดเป็น สามสิบห้า บวกกับตัวทด สาม ก็เป็น สามสิบแปด ก็ใส่ แปด ทด สาม ถัดไป ห้าคูณสองเป็น สิบ รวมกับตัวทดสามก็เป็น สิบสาม ก็ใส่สามทดหนึ่ง ถัดไปนะคะ ห้าคูณหนึ่งเป็น ห้า รวมกับตัวทดหนึ่งเป็น หก นักเรียนหลายคนบอกว่าแล้วหลักหน่วยที่ตรงเลขสี่ล่ะคะ เราไม่ เราจะไม่ใส่ล่ะคะ หลายคนอาจจะไม่ใส่ก็ได้ หรือว่าอาจจะใส่เป็น เลขศูนย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นนักเรียนสามารถใส่เลขศูนย์ในหลักหน่วยได้นะคะ สำหรับการคูณในหลักสิบ พอเราคูณทั้งหลักหน่วยกับหลักสิบเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้นำมาบวกกันนะคะ บวกกันก็จะได้เป็น สี่ สี่บวกศูนย์ก็ได้ สี่นะคะ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ ศูนย์ หนึ่งบวกแปดก็ได้ เก้า ห้าบวกสามก็ได้ แปด ดังนั้น หกบวกกับศูนย์ก็ได้ หก ชักลงมาเลยนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ ครูก็เขียนให้แล้วก็คือ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่ นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น ถัดมานะคะ หัวข้อการคูณจำนวนมากกว่าสองหลักนะคะ กับจำนวนมากกว่าสองหลัก สำหรับหัวข้อนี้ก็จะเริ่มยากขึ้นมานะคะ เรามาดูตัวอย่างหาผลคูณของ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม คูณ สี่ร้อยสิบเก้า กันนะคะ ก็คือวิธีทำนักเรียนก็ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบ หลักร้อยตรงหลักร้อยนะคะ การคูณเราจะเริ่มคูณที่หลักหน่วยกันก่อนนะคะ ก็คือ เก้า ดังนั้นนะคะ เราก็มาคูณกันเลย เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด สอง ถัดมา เก้า ห้า สี่สิบห้า รวมกับตัวทดสองก็เป็น สี่สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด สอง ใส่ เจ็ด ทด สี่ นะคะ สี่สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด สี่ ถัดไปนะคะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม บวกกับตัวทดสี่ก็เป็น หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด นะคะ หลังจากที่เราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มคูณกันที่ หลัก เรามาเริ่มคูณกันที่หลักสิบกันนะคะ หลักสิบก็คือ หนึ่ง ส่วนหลักหน่วยนะคะ นักเรียนก็เติมเลขศูนย์ลงไปนะคะ เรามาเริ่มคูณที่หลักสิบกัน ถ้าเราคูณที่หลักสิบนะคะ ตัวแรกก็ต้องตั้งให้ตรงหลักสิบ หนึ่งคูณสามก็ได้สาม หนึ่งคูณห้าก็ได้ห้า หนึ่งคูณเจ็ดก็ได้เจ็ดนะคะ ดังนั้นนะคะ หนึ่งคูณจำนวนใดก็ได้จำนวนนั้น หลังจากที่เราคูณหลักสิบเสร็จแล้วเราก็มาคูณกันที่ หลักร้อยกันนะคะ ในที่นี้ก็คือสี่ ดังนั้นนะคะ หลักหน่วยเราก็เติมศูนย์ หลักสิบเราก็เติมศูนย์ เพราะเราคูณกันที่หลักร้อยนะคะ สี่คูณสามเป็นสิบสอง ตัวแรกก็ต้องตั้งให้ตรงหลักร้อย สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง ถัดไปนะคะ สี่คูณห้าก็เป็นยี่สิบ รวมกับทดหนึ่งก็เป็นยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสอง ถัดไปนะคะ สี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปด บวกกับตัวทดสองก็เป็นสามสิบ ดังนั้นเมื่อเราคูณทั้งสามหลักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมาบวกกัน โดยที่เราจะบวกทั้งหมดสามบรรทัดนี้นะคะ บรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่สอง แล้วก็บรรทัดที่สาม เรามาเริ่มบวกกันเลยนะคะ เจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้เจ็ด นะคะ เจ็ด ถัดไป เจ็ดบวกสามเป็นสิบ ก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ ทดหนึ่ง เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองก็เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งก็เป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม บวกหนึ่งเป็นสิบสี่ รวมตัวทดหนึ่งก็เป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ รวมตัวทดหนึ่งก็เป็นหนึ่ง สามนะคะ ไม่มีตัวบวกหรือว่าบวกกับศูนย์กับศูนย์ก็ได้สาม ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะคะ สามแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวคูณขีดหนึ่งเส้น คำตอบขีดสองเส้นนะคะ ขีดด้วยไม้บรรทัดฝึกทำงานให้เรียบร้อยกันนะคะ สำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนหน้านี้ลงไปในสมุดนะคะ จากนั้นนะคะ เขียนคำสั่ง นะคะ นักเรียนบางคนอาจจะเขียนโจทย์ทั้งหมดนี้ลงไปก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนโจทย์ลงไปหมดนี้แล้วนะคะ เราก็มาเริ่มที่ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสองคูณหก นักเรียนก็แสดงวิธีทำนะคะ จากนั้นก็มาขีดเส้นใต้ปิดเริ่มที่ข้อสอง ทำแบบนี้จนถึงข้อสี่เลยนะคะ สำหรับการคูณถ้านักเรียนคนใดที่ไม่คล่องในเรื่องสูตรคูณ สามารถหา สูตรคูณนะคะ มาไว้ข้างกายของนักเรียนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ